ท่ามกลางการแข่งขันด้านอาหารโปรตีนที่รุนแรงขึ้นในตลาดโลก วงการปศุสัตว์ไทยกำลังก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ของการระบุตัวตนสัตว์ และระบบการตรวจสอบย้อนกลับ ที่ช่วยเพิ่มมาตรฐานความปลอดภัย และยังหมายถึงการยกระดับห่วงโซ่อุปทานทั้งระบบ ให้สามารถแข่งขันในตลาดพรีเมียมได้อย่างแท้จริง การประชุมคณะอนุกรรมาธิการการปรับปรุงพันธุ์และพัฒนากลยุทธ์การตลาดโคเนื้อครบวงจร เพื่อเพิ่มศักยภาพการแข่งขัน วุฒิสภา ที่มีนางสาวมาเรียเผ่าประธานเป็นประธาน ได้รับทราบข้อมูลเชิงเทคนิค และทำให้มองเห็นหนทางในการเปลี่ยนผ่านของทั้งอุตสาหกรรม เมื่อสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ หรือ สวทช ได้นำเสนอข้อมูลด้านเทคโนโลยีใหม่ที่อาจกลายเป็นเกมเชนเจอร์ของภาคเกษตรไทยในอนาคตอันใกล้ สวทช ได้นำเสนอสองแนวทางสำคัญ เริ่มจากระบบตรวจสอบย้อนกลับทุเรียนไทย ที่กำลังได้รับการจับตามองในตลาดจีน ระบบนี้ใช้ คิว อาร์ Code Digital Link ครอบคลุมทั้งผลทุเรียน กล่องทุเรียน และตู้คอนเทนเนอร์ โดยบันทึกข้อมูลตั้งแต่เลขทะเบียนสวน จี เอ พี โรงคัดบรรจุ เส้นทางขนส่ง ไปจนถึงอุณหภูมิ ความชื้น แบบเรียลไทม์ ความสำคัญไม่ใช่แค่ระบบที่ดูทันสมัย แต่คือการเชื่อมต่อกับมาตรฐานสากล จี เอช วัน และ จี เอช วัน China ทำให้ผู้บริโภคจีนสามารถสแกนและเห็นข้อมูลต้นทางได้ทันที ความโปร่งใสเช่นนี้จึงช่วยสร้างความเชื่อมั่นในตลาดที่ประเทศไทยแข่งขันอย่างเข้มข้น ข้อมูลเช่นนี้เองกำลังถูกนำไปต่อยอดสู่ภาคปศุสัตว์ โดยเฉพาะโครงการพัฒนาผู้เลี้ยงโคเนื้อในพื้นที่ทุ่งกุลาร้องไห้ ซึ่งมีศักยภาพสูงด้านตลาดพรีเมียม แต่ต้องเผชิญปัญหาเรื้อรัง เช่น การผลิตไม่เพียงพอ คุณภาพต่ำ โรคระบาด และต้นทุนอาหารสัตว์ที่สูง โครงการจึงเน้นตั้งแต่ต้นน้ำถึงปลายน้ำ ตั้งแต่ผสมเทียมโคพรีเมียม มาตรฐานการจัดการฟาร์ม ลดต้นทุนด้วยอาหารหมัก และโปรแกรมสูตรอาหาร ไปจนถึงการสร้างนักผสมเทียม และผู้เชี่ยวชาญด้านฟาร์มในชุมชน เพื่อทำให้พื้นที่ ห้า จังหวัดในทุ่งกุลา กลายเป็นแหล่งผลิตโคพรีเมียมอย่างแท้จริง การหารือในที่ประชุมชี้ให้เห็นว่า แม้ประเทศไทยเคยพยายามใช้เทคโนโลยี อาร์ เอฟ ไอ ดี เพื่อระบุตัวตนโค แต่ไม่สามารถขยายผลได้เพราะต้นทุนสูง ในขณะที่เทคโนโลยีใหม่ของ สวทช เช่น ระบบวัดน้ำหนักอัตโนมัติ หรือการวิเคราะห์สุขภาพโคจากพฤติกรรมการเคี้ยว แม้มีศักยภาพสูง แต่ยังไม่มีเอกชนสนใจลงทุนเชิงพาณิชย์ ดังนั้นสิ่งที่ต้องตระหนักอย่างมากจึงอยู่ที่ความคุ้มค่าและความพร้อมของภาคเอกชน หากเทคโนโลยีเหล่านี้ไม่ถูกนำไปใช้จริง ก็อาจกลายเป็นเพียงงานวิจัยที่ไม่ถูกต่อยอด แต่โครงการใหม่ของ สวทช ที่เตรียมนำร่องในจังหวัดมหาสารคาม อาจเป็นคำตอบ เพราะจะเก็บข้อมูลอัตลักษณ์โคแบบครบวงจร ตั้งแต่หมายเลขประจำตัว แหล่งกำเนิด เส้นทางการเคลื่อนย้าย ประวัติการดูแล และข้อมูลการจำหน่าย รวมถึงระบบตรวจสอบย้อนกลับซาก และชิ้นส่วนเนื้อกว่า สิบเก้า ส่วน โดยใช้บาร์โค้ดแทนหมายเลขหู หากสำเร็จจะสามารถระบุได้ชัดเจนว่าเนื้อแต่ละชิ้นมาจากสัตว์ตัวใด ซึ่งเป็นมาตรฐานที่อุตสาหกรรมเนื้อในประเทศพัฒนาแล้วใช้อยู่ เทคโนโลยีตรวจสอบย้อนกลับจึงเป็นเงื่อนไขสำคัญของตลาดโลกที่ต้องการความโปร่งใส ความปลอดภัย และความสามารถในการตรวจสอบทุกขั้นตอน การขับเคลื่อนของคณะอนุกรรมาธิการการปรับปรุงพันธุ์และพัฒนากลยุทธ์การตลาดโคเนื้อครบวงจร เพื่อเพิ่มศักยภาพการแข่งขันวุฒิสภา และ สวทช จึงเป็นสัญญาณสำคัญว่าไทยกำลังก้าวสู่ยุคที่ข้อมูลคือหัวใจของความสามารถในการแข่งขัน ประเทศไทยจะสามารถทำให้เทคโนโลยีเหล่านี้ถูกนำไปใช้จริงในภาคเอกชน และภาคเกษตรกรได้เร็วเพียงใดในห่วงโซ่ผลผลิตจริงทั่วประเทศ นี่คือจุดเปลี่ยนที่ต้องจับตาอย่างใกล้ชิดต่อจากนี้